นี่นะครับก๋วยจั๊บญวนแม่นิพานะครับ ความอร่อยจัดเต็มทุกวันนะครับ นี่นะครับ จั๊บญวนต้มเส้นขาไก่ นี่คือหน้าร้านของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก๋วยจั๊บญวนแม่นิพา แล้วก็ต้มเส้นขาไก่ครับ มีจำหน่ายทุกวันนะครับ คิวยาวทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก๋วยจั๊บญวนหมูยออุบลต้มเส้นขาไก่นะครับก๋วยจั๊บญวนแม่นิพา พิกัดนิคมพัฒนาซอย 12 สี่แยกไฟแดงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ